ภาพจากกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ชายคนหนึ่งค่ะ เข้ามาภายในตึกผู้ป่วยในใช้เสื้อปิดบังใบหน้าแล้วก็เข้าไปในห้องพักของพยาบาลเหตุการณ์เกิดช่วงเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้เสียหายที่อ้างว่าเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลภูผาม่านก็โพสต์ข้อมูลลงสื่อสังคมออนไลน์โดยระบุนะคะว่าขณะที่กำลังนอนหลับก็ถูกชายที่มีลักษณะตามภาพของกล้องวงจรปิดเข้ามาทำอนาจารก็เลยร้องขอความช่วยเหลือค่ะแล้วก็มีญาติของผู้ป่วยเข้ามาช่วยผู้ก่อเหตุจึงได้วิ่งหนี ออกไปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกวิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับตั้งข้อสังเกตเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลที่ปล่อยให้มีผู้เข้ามาถึงตึกผู้ป่วยในและทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้และยังมีการให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ส่วนที่โรงพยาบาลภูผาม่านในวันนี้เปิดให้บริการตามปกติประชาชนพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ยอมรับนะคะว่ากังวลถึงความปลอดภัยซึ่งนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเตรียมลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ ส่วนตำรวจภูธรภูผาม่านก็เร่งแกะรอยผู้ก่อเหตุและลงพื้นที่หาเบาะแสตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพร้อมกับจัดกำลังสายตรวจออกตรวจโรงพยาบาลในช่วงกลางคืนมากขึ้นพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนให้เฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยในบ้านเรือนของตัวเองด้วยค่ะ